สวัสดีครับ หัวข้อนี้ผมจะขอพูดถึงการติดตั้งตัว Voice Box ภายในระบบเครือข่ายนะครับ หรือการติดตั้ง Voice over IP ภายในระบบเครือข่ายนะครับ โดยองค์ประกอบนะครับจะแยกอยู่เป็น 2 ส่วนด้วยกันนะครับ ก็คือในส่วนของตัว Voice Box 1 ตัวนะครับ แล้วก็การกำหนด QoS ที่ตัวอุปกรณ์นะครับ Voice Box ก็ติดตั้งตามปกตินะครับ ขั้นตอนไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับ แต่เหตุที่ต้องทำ QoS เอาไว้ด้วยเนี่ย เนื่องมาจากว่า Service ของ Voice นะครับ ไม่เหมือนกับ Service ที่เป็น Data นะครับ คือจะมีการ delay ไม่ได้เลยนะครับ ดังนั้นนะครับ มีกลวิธีในการคำนวณและก็เทคนิคต่างๆ นิดหน่อยนะครับ ในการติดตั้งตัว Voice ไปในระบบเครือข่ายนะครับ ขั้นตอนแรกเราไปดูกันที่ตัว Voice Box กันเลยนะครับ เข้ามาที่ตัว Voice Box นะครับ จะเจอเข้ามาที่ตัว Linksys หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ ตัวนี้นะครับเป็น PAP 2T นะครับ โดยที่เวลาที่จะกำหนดนะครับ ก็เริ่มแรกเลยนะครับ เข้ามากำหนดในส่วนของตัว System นะครับ จากนั้นนะครับก็ enable web server เอาไว้ ซึ่งมันจะเป็น default อยู่แล้วนะครับ จากนั้นนะครับก็กำหนด IP address เห็นไหมครับ ในกรณีนี้นะครับผมใช้ subnet address เป็น 192.168.95.0 นะครับ ก็ ผมกำหนดให้ตัว voice box เป็นตัว 192.168.95.2 ไปนะครับ แล้วก็ชี้ gateway ไป นะครับ ทีนี้ตัว DNS นะครับ เนื่องมาจากว่าตัว voice box ตัวนี้นะครับ ผมต่อเข้ากับตัว load balance router ของ DrayTek นะครับ ซึ่ง DrayTek นะครับสามารถที่จะทำตัว QoS ได้ด้วยนะครับ มีสูตรอยู่นะครับว่า primary DNS นะครับก็คือ DNS ตัวแรกของอินเทอร์เน็ตเส้นแรกนะครับ ส่วน secondary DNS ก็คือ DNS ตัวแรกเช่นเดียวกันนะครับ แต่เป็นของอินเทอร์เน็ตอีกเส้นหนึ่งนะครับ ขั้นตอนการกำหนด IP ก็กำหนดเพียงแค่เท่านี้เองนะครับ จากนั้นนะครับในเมนูอื่นๆนะครับ ก็ใส่เป็นค่า default ไปได้เลยนะครับ ไม่ต้องปรับแต่งอะไรนะครับ แต่ในส่วนของค่าตัว SIP account นะครับ ในกรณีนี้นะครับ ผมจะขอยกตัวอย่างจาก ค่าของตัว TOT Netcall นะครับ ซึ่ง ก็ Line นะครับก็กำหนดเป็น enable เลือกเป็น yes ไปนะครับ SIP port นะครับ line 1นะครับ default port มาจะเป็น 5060 อยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเป็น line 2นะครับเขาอาจจะปรับเป็น 5061 นะครับ ก็ถ้ามี line 2ด้วยเราก็ต้องปรับ line 2เป็น 5060 นะครับ จากนั้นนะครับ SIP server ของทาง TOT Netcall นะครับจะเป็น IP นี้นะครับ ค่าตัวนี้ผมรู้มาได้ยังไงนะครับ ก็ จากคนในวงการนะครับ ก็เขาจะบอกค่าตัวนี้มานะครับ จากนั้นนะครับก็ใส่ตัว display name ตัวนี้จะใส่เป็นอะไรไปก็ได้นะครับ แล้วก็ user ID นะครับก็ใส่เป็น username นะครับ แล้วก็ใส่ password เข้าไป นะครับ จากนั้นนะครับกำหนด สิ่งที่จะต้องกำหนดตามมาก็คือในส่วนของตัว โปรโตคอลของตัว TOT Netcall นะครับ ใช้โปรโตคอลที่เป็น G729A แน่นอนนะครับตัวนี้นะครับ จากนั้นนะครับก็ปรับในส่วนของตัวนี้สักนิดหนึ่งก็จะดีนะครับ เป็น AVT ไปนะครับ ในการกำหนดค่าของตัว Voice Box นะครับ ก็กำหนดง่ายๆเพียงแค่เท่านี้เองนะครับ ทีนี้ เราจะทำยังไงให้ Voice เสียงไม่กระตุกนะครับแล้วสามารถใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ เราต้องไปกำหนดที่ตัว QoS ที่ตัว Router ด้วยนะครับ การกำหนด QoS ที่ตัว Router นะครับ DrayTek ทุกรุ่นนะครับ มี QoS เหมือนกันนะครับ ตัวรุ่นที่ผมจะยกตัวอย่างตัวนี้นะครับ เป็นตัว 5500 นะครับ ลองดูนะครับ จะมีหัวเมนูที่ชื่อว่า Bandwidth Management นะครับ จากนั้นเข้าไปที่หัวข้อที่ชื่อว่า Quality of Service นะครับ จากนั้นนะครับ เราต้องกำหนด อินเทอร์เน็ตเส้นแรกก่อนนะครับ ว่ากำหนด QoS ทั้งขาเข้าทั้งขาออกเลยนะครับ เพราะว่าตัว voice ตัวนี้เนี่ยนะครับ เวลาที่มันรับส่งข้อมูลเนี่ย มันรับส่งข้อมูลถึงแม้ว่าจะใช้ bandwidth ไม่เยอะนะครับ แต่มันต้องการ bandwidth ที่คงที่ตลอดเลยนะครับ bandwidth inbound เห็นไหมครับ ผมกัน bandwidth เอาไว้ผมตั้งค่าเอาไว้อยู่ที่ 820 นะครับ 820 ตัวนี้ได้มาจากไหนนะครับ 820 ได้มาจากตัวค่าของสายสัญญาณนะครับ ก็คือสายสัญญาณของผม 1 เมกนะครับ 1 เมกของผมนะครับ จะเท่ากับ 1024K นะครับ บวกลบ 20% นะครับ เท่ากับ 1024 นะครับ ลบด้วยนะครับ 1024 คูณด้วย 20% นะครับ จากนั้นนะครับก็จะได้เป็นค่า bandwidth ที่เราได้รับจากทาง ISP มานะครับ ถ้าคุณลองอ่านเอกสารของ ISP เวลาที่คุณสมัครบริการเนี่ย เขาจะมีการระบุเอาไว้เลยนะครับว่าค่าที่เขาให้บริการเนี่ยอาจจะมีการบวกลบอยู่ 20% นะครับ ซึ่งตรงนี้เป็นมาตรฐานของ ISP ทุกๆเจ้าจะเหมือนกันนะครับ ทีนี้จากนั้นนะครับ outbound outbound ก็คืออัปโหลดนะครับจาก Router ออกไปข้างนอกนะครับ ค่า default อยู่ที่ โดยปกติแล้วนะครับ ADSL นะครับค่าอัปโหลดจะอยู่ที่ 512 นะครับ ดังนั้นนะครับตัวนี้นะครับก็เป็น 512 นะครับ ลบด้วยนะครับ 512 ลบ 20% นะครับ ก็จะได้เท่ากับ เห็นไหมครับ จะได้เท่ากับ 409 หรือ 410 นะครับ ผมก็กำหนดตามนี้ไปนะครับ จากนั้นนะครับผมกำหนดคลาสแรกนะครับ ผมกำหนดให้จอง service เอาไว้นะครับสำหรับ voice นะครับ 35% นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปกำหนดค่า voice over IP กันตรงนี้นะครับ หลังจากกำหนดตรงนี้ปุ๊บนะครับ เราคลิกโอเคนะครับ จากนั้นนะครับเข้าไปกำหนดในส่วนของตัว voice นะครับ WAN 2 ก็ทำเช่นเดียวกันนะครับเหมือนกันนะครับ ผมมีการ ให้ตัว voice ออกได้ทั้ง 2 เส้นเลยนะครับ จากนั้นนะครับ มีการกำหนดในส่วนของตัว voice box ก็ง่ายๆนะครับ เข้ามากำหนดชื่อนะครับของ class เอาไว้นะครับ จากนั้นนะครับลองดูนะครับว่า ผมมีการกำหนดค่าตัวเป็น IP เอาไว้นะครับ ค่าตรงนี้นะครับหมายความว่านะครับ IP address ไหนก็แล้วแต่นะครับที่เรียกขอใช้อินเทอร์เน็ตมาถ้า IP address 192.168.95.102 ขอ bandwidth มาเมื่อไหร่นะครับ 192.168.95.102 นั้นนะครับจะได้ bandwidth อยู่ที่ 35% เสมอ นะครับที่จองเอาไว้นะครับ ก็ กำหนดตามนี้นะครับ เพียงแค่เท่านี้เองนะครับ Voice ของคุณก็จะสามารถใช้งานได้ อย่างไม่มีปัญหาเลยนะครับ ลองทดสอบกันดูสักนิดหนึ่งนะครับ ผมจะลองเข้าไปดูที่ตัว Diagnostics นะครับ จากนั้นนะครับผมเข้าไปที่เมนูที่ชื่อว่า Data Flow Monitor นะครับ หากคุณต้องการที่จะรู้นะครับว่า Voice ของคุณนะครับใช้ bandwidth อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ คุณเปิดหน้าจอนี้นะครับ Voice ของผมนะครับที่กำหนดเอาไว้นะครับ จะเป็น 192.168.95.102 นะครับ เดี๋ยวผมจะลองโทรออกดูนะครับ แล้วลองดูนะครับว่าใช้ bandwidth อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ตอนนี้เริ่มโทรออกแล้วนะครับ Voice ตัว 102 ก็จะเริ่มทำงานนะครับ รับสายนะครับ นะครับ เห็นไหมครับ bandwidth โดยปกติที่โดยเฉลี่ยแล้วนะครับ จะใช้อยู่ที่ประมาณ 25-30K ได้นะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นคุณจะต้องกัน bandwidth เอาไว้มากพอด้วยนะครับ เห็นไหมครับ จะถึงแม้ว่าจะใช้ bandwidth ไม่เยอะนะครับ แต่ว่า bandwidth ที่ใช้นั้นจะคงที่ตลอดเลยนะครับ ผมวางสายนะครับ bandwidth ก็จะลดลงทันทีนะครับ Data Flow Monitor ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวที่จะตรวจสอบว่า bandwidth ที่คุณใช้อยู่สำหรับแต่ละอุปกรณ์ตัวนั้นนะครับ ใช้ bandwidth ไปแล้วเท่าไหร่นะครับ เกี่ยวกับบทความของ Voice ตัวนี้นะครับ หลังจากที่คุณได้ติดตั้งตัว Voice เสร็จแล้วนะครับ หลังจากที่คุณได้ติดตั้งตัว Voice Box เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วมีการทำ QoS ที่ตัว Router แล้วนะครับ จากนั้นนะครับสายโทรศัพท์นะครับที่ต่อเข้าตัว Voice Box นะครับ คุณต่อเข้าโทรศัพท์ธรรมดาก็จะสามารถโทรออกได้ทันทีเลยนะครับ แต่ถ้าคุณอยากจะให้อรรถประโยชน์มากขึ้นนะครับ คุณก็เอาไปต่อที่ตัวสายนอกของตัวตู้ PABX นะครับ แล้วที่ตัวตู้ PABX เนี่ย ตู้ PABX ทุกรุ่นนะครับ จะสามารถกำหนดได้นะครับว่ากด 82 นะครับ ให้ตัดออกพอร์ตนี้พอร์ตนี้พอร์ตนี้สายนอกพอร์ตนี้พอร์ตนี้พอร์ตนี้สามารถกำหนดได้นะครับ ก็คุณก็ให้ทางเจ้าหน้าที่ช่างที่config ตู้ PABX เข้ามาปรับแต่งค่าตรงนี้ให้ได้อีกทีหนึ่งนะครับ หัวข้อนี้นะครับผมก็ขอจบการบรรยายเพียงเท่านี้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกๆท่านนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ